สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชค นะครับ สำหรับช่องพญานาคให้โชคก็เป็นสื่อกลางในการนำเลขเด็ดเลขดังของสำนักต่างๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมและติดตามนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเลขเด็ดเลขดังนะครับ ของสามเจ้าแม่นะครับ ที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือแม่น้ำหนึ่งนะครับเจ๊ฟองเบียร์นะครับ แล้วก็ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับ งวด วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกห้านะครับ สำหรับแม่น้ำหนึ่งนะครับงวดที่แล้วนะครับก็ให้เข้านะครับก็ เข้าสองนะครับสองอย่างเดียวนะครับ งวดนี้นะครับ แม่น้ำหนึ่งให้มานะครับก็วิ่งรูด สองสามนะครับฟันสองเน้นเน้น สองสาม นะครับสองตัวมีสองสามสองแปดสามแปด ห้าสาม สามตัวมีสองสามแปดนะครับ ส่วนเจ๊ฟองเบียร์นะครับงวดที่แล้วให้ห้า เป็นห้ามานะครับ แล้วสองตัวมีห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ดนะครับ เม็ดเดียวสองห้าแล้วก็เก้าสองห้านะครับก็เข้าเก้าสองสองเก้านะครับ ส่วนงวดนี้ เจ๊ฟองเบียร์ให้แปดนะครับแปดตัวเดียวนะครับ สองตัวแปดหนึ่งแปดสามแปดหกนะครับเม็ดเดียวแปดสองนะครับ สามตัวนะครับมีห้าสองแปดนะครับ สำหรับเจนุกนะครับเจนุก งวดที่แล้วให้สองห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์กับแปดศูนย์นะครับ ก็ไม่เข้านะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ เจนุก ให้มาเป็นสามตัวนะครับ มีหกศูนย์เก้า แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์แปด หกแปดเก้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ